นี่เมื่อวานเนี้ยพี่ณวัฒน์แกไม่รู้ว่าไปกินอะไรมาจากไหนหรือว่าความเกลียดชังนางงามกัมพูชาก็ไม่รู้นะ
เออ
พี่ณวัฒน์เปิดโปงฮุนเซนค่ะบอกว่าเคยทำงานร่วมกับกัมพูชาเจ็บใจมาก เจ็บใจมากกัมพูชาแล้วมาลุกลานเราแล้วยิ่งเจ็บใจแล้วต้องเตือนสติปัญหานี้พี่ณวัฒน์บอกว่าจบได้ด้วยฮุนเซนต้องจบ ฮุนเซนจบปัญหานี้จบให้กำลังใจชาวกัมพูชาชาวกัมพูชารู้ไหมว่าฮุนเซนมีชีวิตที่ดีชาวกัมพูชาต้องมีชีวิตที่ดีมีการศึกษาที่ดีสาธารณสุขที่ดีต้องไม่ลำบากไม่ต้องอพยพมาไทยไม่ต้องมาเป็นขอทาน คุณรู้ไหมคุณถูกปล้นชาติจากฮุนเซนไปฟังณวัฒน์ค่ะ
รู้ไหมคนกัมพูชาคุณเข้าใจไหมว่าคุณกำลังถูกปล้นชาติจากตระกูลฮุนเซน เพราะบุญราณีเองก็ไม่ใช่แคนโบเดีย 100% ด้วยซ้ำและนายกรัฐมนตรีคนนี้ก็ไม่ใช่ลูกของฮุนเซน นะคอยดูนะความบาดหมางในครอบครัวนี้จะเป็นชนวนที่ทำให้เขาต้องตายจากกัน นะเพราะฉะนั้นผมอยากจะปลดปล่อยคนกัมพูชา เขาคือเขมรแดง นะฮะเขาคือเขมรแดงผู้ที่เคยมีส่วนร่วม กัมพูชาตายกี่ล้านคนฆ่ากันเองและยังต้องถูก เขาเรียกว่ากดขี่40 ปีโกยแต่เงิน นะฮะเอาไปจนประเทศ ประชาชนที่แท้จริงของคุณน่ะลำบากยากแค้นประชาชนคุณมาเป็นขอทานถามว่าเป็นขอทานผิดไหมไม่ผิด ที่นี่ก็ยินดีไม่ได้ดูถูกขอทานแต่คุณเป็นขอทานพระฮุนเซน คุณเข้าใจไหมแล้วประเทศกัมพูชาคือศูนย์กลางมหานครแห่งคอลเซ็นเตอร์ นะฮะพูดได้เต็มปากเต็มคำประเทศเราหมดไปปีนึงประมาณ 40,000 ล้านคุยกับตำรวจแล้ว นะฮะแล้วที่เอะอะโวยวายมันก็เรื่องผลประโยชน์ทางนั้นที่ประเทศเราจะเอาจริงเอาจังเรื่องคอลเซ็นเตอร์เรื่องการเปลี่ยนขนาดของแผนที่ ซึ่งทำให้ทรัพยากรใต้น้ำใต้ดินนะฮะอาจจะต้องกลับมาเป็นของเรามาหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาเป็นห่วงผลประโยชน์ของเขารวมถึงคาสิโนของเขามากมายก่ายกองซึ่งถ้าเราเปิด Entertainment Complex ใครอยากไปกัมพูชาใครอยากไปเขมรไปเล่นคาสิโนไม่มีโอ้ยลำบากชามก็สกปรกจานก็สกปรกห้องน้ำก็สกปรกถนนก็สกปรก แมลงวันก็เยอะนี่ไงนักข่าวเนี่ยเขาเป็นคนพูด นะฮะ ถ้า Entertainment Complex เมืองไทยเกิดขึ้นมันคือสิงคโปร์ เหมือนมารีนา มันถึงจะอกแตกตาย เพราะฉะนั้นมันไม่ได้หรอกธุรกิจสีเทาทางนั้นประเทศนี้ ไม่ได้ว่าคนในประเทศนะแต่ว่าไอ้ผู้นำมันฮุนเซน หัวหน้าคณะสีเทา เพราะฉะนั้นเนี่ยเขายอมไม่ได้หรอกครับ นะฮะข่าวลือเอาสัมปทานน้ำมันในอ่าวไทยไปขายให้ฝรั่งเศสรับเงินมาตั้งหลายพันล้านเหรียญแล้วตอนนี้ยังขุดไม่ได้เพราะเราก็ไม่เคยยอมเพราะฉะนั้นฝากอินฟลูเอนเซอร์ ฝากผู้ที่มีพลังอำนาจนะฮะโดยเฉพาะฝากหลายๆคนที่แบบมีกระแสดังๆอ่ะฝากด้วยคุณสนธิลิ้มทองกุลก็ได้อ่ะเนี่ยเจ้านายคุณเนี่ยคุยกันบ่อยนะ พูดให้มันถูกๆนะฮะ สนิทกันนะทั้งพ่อทั้งคุณพ่อคุณลูกนะฮะเดี๋ยวผมจะไปหาคุณนะ เขาเป็นคนที่ช่วยบอกความจริงความจริงมีกี่อย่างฮะ ความจริงมีกี่อย่างความจริงมีหนึ่งเดียวก็พูดไปสิ เพราะฉะนั้นพวกเราจะต้องไม่เสียอะไรใดๆทั้งสิ้นช่วยกันรณรงค์ด้วยเราจะไม่เสียอะไรใต้ดินใต้น้ำ นะฮะ จะมาจ้องเอาอะไรเราไม่ได้
วันนี้ณวัฒน์ก็ปล่อยข่าวลือว่าเขาเนี่ยนะเอาสัมปทานน้ำมันในอ่าวไทยไปขายให้ฝรั่งเศสรับเงินมาตั้งหลายพันล้านเหรียญแล้วตอนนี้ยังขุดไม่ได้เพราะเราไม่ยอม ฉะนั้นก็ฝากคนดังไปด้วยว่าไปบอกเลยว่าอย่ามาจ้องเอาอะไรจากเราใครเอาไปขายก็ไม่รู้นางงามกัมพูชาออกมาตอบโต้ณวัฒน์ทันทีเลยเพราะเขาไม่ถูกกันจ้าไปดูนางงามกัมพูชาจ้า
ขอถามมึงด้วยนะอินวัฒน์อิสระไกรศิลป์อีไก่ กูขอถามมึงด้วยนะ มึงก่อนที่มึงมาดูถูกผู้นำประเทศกูมึงเรียนจบอะไรแล้วผู้นำประเทศกูเขาเรียนจบอะไรแล้วกูถามมึงหน่อยก่อนที่มึงมาด่าผู้นำกูมึงหาผู้นำที่น่าเคารพในประเทศมึงเจอยังฮะมึงอย่ามาพูดอะไรพล่อยๆในอินวัฒน์ถ้ามึงจะด่ามึงด่าอะไรหรือมึงอย่ามาพูดเรื่องผู้นำ เนี่ยสมองอยากใหญ่มึงหัดเอามาใช้บ้างเนี่ย หรือสมองมันอยู่ที่ตีนหมดแล้วฮะ
ค่ะนาโนมิสแกรนด์กัมพูชาไลฟ์สดด่าคนไทยแถมด่าลามไปถึงบอสณวัฒน์ด้วยอีกรอบนึงค่ะ
ขอถามมึงด้วยนะอินวัฒน์อิสระไกรศิลป์อีไก่ ก่อนมาด่าอะไรประชาชนกูผู้นำกูอะไรมา มึงเป็นห่วงประเทศมึงก่อน มึงเป็นห่วงประเทศมึงก่อนทุกวันนี้ใครเป็นผู้นำกันแน่มึงดูก่อน มึงดูด้วยนะอีบ้า มึงคิดดูเองนะ ประเทศมึงเมื่อก่อนไม่ใช่แบบนี้นะ ไม่ต้องเป็นห่วงประเทศกูมึงต้องเป็นห่วงประเทศตัวเองก่อน ไม่ต้องมาสั่นแน่พวกมึงนี่แบบ กูไม่รู้จะพูดเรื่องสรรหาคำไหนมาพูดแล้ว พูดดีด้วย มันก็ เฮี้ย พอกูพูดเฮี้ย มันก็บอกเขมรแบบนี้แบบนู้นแบบนี้มึงจะเอายังไงฮะมึงคอมเมนต์นี้มึงจะเอายังไงประวัติศาสตร์ไทยเขาก็ทำได้ค่ะไอ้ควาย เรื่องประวัติศาสตร์ปล่อยให้เป็นเรื่องประวัติศาสตร์ทุกวันนี้มึงอยู่ไหนมึงอยู่ปัจจุบันไม่ใช่เหรอ หรือมึงอยากกลับไปประวัติศาสตร์มึงไปฆ่าตัวตายไป มึงอยู่ไหนทุกวันเนี้ย
ตายแล้วเกิดไม่ขอให้เป็นหมา
มันไม่เกิดหรอกหมามึงไม่ได้เป็นเกิดหรอกไอ้เหี้ย ประวัติศาสตร์พ่อประวัติศาสตร์แม่มึงอะ มึงอยู่สมัยนั้นเหรอมึงชัดเจนเหรอ ปัจจุบันมึงอยู่ไหน มึงอยู่ปัจจุบันไหมทุกวันเนี้ย ฮะ ที่ดินของมึงทุกตารางนิ้วทุกอย่างในอาเส้นที่ดินมึงหมดเลยใช่ปะครั้งที่แล้วปราสาทพระวิหารมึงอยากได้ครั้งนี้ปราสาทต่ำมวัน ต่อไปมึงอยากได้อะไรอีก เอาให้จบ อะไรจะเอาอะไรอีก อะไรของมึงอีกมึงคอมเมนต์มาดิ
คุณอยากตั้งโรงพยาบาลศรีธัญญาสาขาพนมเปญ
มา อันนี้ต้องเจอเลยใครนะลีน่าจังมันต้องเจอลีน่าจัง
อันนี้ท่านอาจจะน้องโดนตัวไหนมา นางงามมิสแกรนด์
โอ้หมดท่านางงามเลยนะ
นะคะ หมดด้านนางงาม